สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ สวัสดีตอนเช้าอากาศหนาวๆครับมื้อนี้ของจังหวัดนครพนมครับผม หนาวมาอีกแล้วครับ อีกระลอกแล้วครับผม แต่อยู่ที่ทำการเฮามันไทบ้านครับ อยู่กับต๊อบน้อยหน้าบ้านครับผม มีเมนูข้าวเช้าง่ายๆครับ มามื้อนี้ สิพาพี่พาน้องเสกหนังเข้าท้องครับมื้อนี้ ครับ นี่ครับ เสกหนังเข้าท้อง จี่หนังกินกับข้าวครับผม เอาแบบแซ่บๆครับผม เดี๋ยวกินบ่หมดครับ จี่ส่ำนี้ล่ะ นี่ จี่หนังเข้าท้อง เมนูข้าวเช้าง่ายๆครับผม จ้ำแจ่วปลาแดกแซ่บๆนี่ครับ ขั้นตอนการจี่หนังครับประมาณนี้นะครับ ดังไฟขึ้นลุกๆครับ โอ้หนาวครับพี่น้องเอ้ย นครพนม บ่เซาหนาวง่าย อืม ทำการจี่ก่อนครับ ตอนแรก เผาเอาแบบนี้ละนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับ ถือเป็นการพิงไฟไปในตัวครับผม นี่ขนาดแปดโมงเลยได้นี่ครับ ยังโอ้ยลม ครับเปิงลม ลมหนาวพัดยอดพร้าว นะครับ ฟังเสียงเอาครับผมเสียงลมแห้งขนาดเลยโอ้โห ทั้งลมทั้งหนาวครับผม ดังไฟผิงซะเลย จี่หนังเค็ม เสกหนังเข้าท้องไว้น้ำครับผม เมนูข้าวเช้า ครับแจ่วมะกอกแซ่บๆครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆ สมผักกาดว่านี้สมผักกาดยายคั่น มื้อก่อนครับเมื่อวานนี้ กินใส่พอดีคักเลยแหละ เมนู ยอดฮิตหน้าหนาวครับของภาคอีสานเฮานะครับ เสกหนังเข้าท้องครับ หรือว่าจี่หนังเค็มบ้านเฮานี่แหละ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับหนังเค็มนี่โอ้สุดยอดแล้วครับผม บ่มีทีบครับ ถ้ากินจี่หนังนี่อยากเปลืองข้าวจักหน่อยครับผม หนังตอนหนึ่งนี่สามีประมาณกินข้าวอิ่มได้พู้นล่ะผมว่า นี่ครับ ซื้อมามัดหนึ่งครับผมมัดหนึ่งมีสิบสองชิ้นครับหนึ่งร้อยบาท ครับ สิบสองตอนนี่หนึ่งร้อยบาทครับผมถ้าไปซื้อในร้านค้าเขาเจ้าขายชิ้นละสิบบาทสามีละสิบบาทครับ โอ้ไฟคือดับบัดทีนี้เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็เร่งไฟขึ้นแล้วครับผมเอาแบบเกรียมๆเลยครับ เกรียมๆแล้วเราค่อยไปทุบครับผม การจี่หนังที่เป็นลักษณะนี้แหละครับ <coughs> บางที่อาจจะบ่คุ้นตาปานใดเนาะครับเนาะ จี่ต้องจี่แบบนี้ครับ แต่ทางภาคอีสานเราสิรู้ดีครับผม เอาแบบเกรียมๆแบบนี้นะครับ อู้ลมแรงอีหลีครับเบิ่งพู้ ลมพัด อากาศ อู้ย หนาว ทั้งหนาวทั้งลมครับผม หิวข้าวก็หิวแล้วตอนนี้ ครับ นี่กำลังสิได้ที่แล้ว นี่ครับ อาจจะได้ที่แล้วครับผม ได้แล้ว เราสิเอาออกมาพักไว้ครับ ถ้าทุบ นี่ครับ ร่องรอยการทุบก็ได้ ทุบจี่กินประจำครับ เมนูเด็ด นี่ครับ พอจี่เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพักไว้จักหน่อยครับผม ให้มันเย็นจักหน่อย เดี๋ยวผมจะทุบ ขั้นตอนการทุบให้เบิ่งครับผม มานี่ มาเบิ่งขั้นตอนการทุบหนังเค็มนำกันครับผม ครับ ทุบแล้วก็กินข้าวเช้านำกันเลยครับผม หิวแล้วบ่ก้อน ก้อนก็มานั่งเฝ้านะครับ ตาก้อนก็ได้ ตอนการทุบหนังเค็มนี่ครับ ถ้ามันเย็นแล้วเราจับก็ได้ครับผม โอ้ พอดีเลยครับผมมือ สีเหลืองอ้อยๆนี่แหละ ข้าวเหนียวดึกเข้าไปครับอาทิตย์นี้ สุดยอด นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนังเค็มเฮา เดี๋ยวซิมกันครับผมนี่ แซ่บเลยอันนี้ อืม จานไม่ค่อยว่า ก้อน อืม อย่าเลยก้อนเลย ผิดพลาดได้ก้อนเลย เหนียวแซ่บ <laughs> มาก็อยาก ครับ เหลืองๆงามๆเลยครับ หนังเค็ม เพิ่นมักได้พอดีมากเลยครับผม หนังเค็ม เอ่อ พี่ซักครับ หมู่พี่คานเพิ่นเฮ็ดขาย มักได้พอดีเลย ได้การครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับ เพิ่นมีบริการส่งนำ โอ้อยากใหม่โพดจักหน่อย โอเคครับพอดีแบบนี้ ได้การกินกับข้าว อืมหล่นแล้วหล่นอีก นี่ครับไปวันนี้กินข้าวครับผม เดี๋ยวจะเอาไปปัดเอ่อขี้เถ้าออกจักหน่อยก่อนครับผมกินข้าวนำกัน มาครับผมกินข้าวเช้านำกันครับผม เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ จี่หนังเค็มเฮาครับผม มาเสกหนังเข้าท้องครับอาทีนี้ข้าวเช้าเดี๋ยวถามแม่ก่อนครับผมแม่กำลังมาละ นั่งกินข้าวเช้าพิงไฟพิงแดดไปน้ำครับผม
ว้าย
อืม
หนาวคัก
ครับ
เย็นจ้อยจ้อย
อืมแม่กินข้าวเจ้าปะ
กินทั้งสองอย่างกินเลย
อืม มาครับ
ตามสบาย
มีแจ่วเออมีจี่หนังเค็มครับผม ซุปมะเขือครับ สมผักครับผม อาหารง่ายๆครับ อีสานบ้านเฮานี่ครับผมแล้วก็มี
เจียวมะกอก
แจ่วมะกอกครับผม อืมข้าวเหนียวมาแล้วบาดนี้
ว้ายเย็นเย็นเย็น
อืม ครับแซ่บ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับแป๊บนึง มาครับผมมากินข้าวเช้ากันครับ อากาศหนาวๆครับผม
น้ำเค็มนัวเนาะ
นัวเนาะหนังเค็มผักพอดีนี่ครับ จี่หนังเค็มกับข้าวเสกหนังเข้าท้องกันครับ อืม
ค่ะผู้หญิงใจมะกอก สุดยอด
อืมครับ ใส่ครับสมผักเบิ่ง สมกะหล่ำครับ ลูกโดด ซุปมะเขือครับ คุยเป๊ะอะ ทีเด็ด หนังเค็ม เริ่มแข็งแล้วครับ
หนาวเนาะ
อืม
เข่าก็ยังแข็ง
อืม
กินไว้กินไว้
อืมอ่าลงเลยนะ
ขึ้นมาแห้งลม
อืม อืม จ้ำแจ่วมะกอกครับ ยอด มีแต่แซ่บๆอาหารบ้านๆครับ บ่ได้เลิศหรูหยังแต่ว่าแซ่บ อืม
สะเดา หลากหลาย
ลองจ้ำแจ่วมะกอก แล้วก็มาคุย ใส่อัน ซุปมะเขือ ลูกโดดใส่ ส้มกะหล่ำหนังหมูครับอันนี้ อืมแซ่บ ข้าวเหนียวจี่หนัง <laughs> เขาเนี่ยขออภัยหลายครับ อืม ไล่แมงวันข้าวเหนียวโต๊ะ จ้ำแจ่วมะกอก
ตุ้ยทำยังไง
ตุ้ยซุปมะเขือครับอันนี้ เมนูโปรดเลยซุปมะเขือครับ
ซ้ายยอดผงชูรสอยู่นางามค่ะ
อืม ส้มกะหล่ำหนังหมูครับเอ้ยหนังวัว นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม กินง่ายๆ อืม หนังเข้มเริ่มเหนียวแล้ว จ้ำแจ่วมะกอก แล้วมาคุยใส่ซุปครับอันนี้
นกเขามันหนาว
อืม ครับ ไม่เอาอีกแม่นางเค็ม มันเหนียวอะ <laughs> มันเย็นแล้วมันสิเหนียวครับ แข็งพร้อม อืม
แต่ถ้าแช่น้ำมันก็แซ่บอยู่
ข้าวไข่ครับ
กิน หอยเขาย่างกินหนังเขาหมด
อืม
หนังเขาหมดก่อนหนัง
เด็ดสุด <coughs> คือมะเขือ
ก้านลูกโดดใช่ไหม
ขออยากกินข้ามโป่งครับมื้อนี้ ข้าวขาวแซ่บ
แม่ยังไม่ได้กินเขาย่าง
อากาศ แจ่วมะกอกครับ จ้ำจนวิน
แซ่บแบบ
ครับ กินข้าวพิงแดด โรคกี่ข้าวกับนางนี่มาติบอีหลีนี่ จ้ำแจ่วมะกอกเป๊ะเป๊ะแบบนี้ คุยครับอันนี้ ลูกโดด
เผ็ดเด้ น้อยๆแล้ว
อืม เผ็ดใช้ได้เลย
ว้ายหิว
แซ่บครับ ตามสูตรตามแจ่วมะกอกก่อน สูตรมะเขือ
เจ้าลาบ่มี อืม
เนื้อแซ่บๆ ส้มกะหล่ำ แซ่บกับลูกโดดก็ได้การ
เพื่อขยะ
อืม มีความแซ่บๆครับ อากาศ
ลมแห้งดอกไม้มันสิหัก
นะครับส่งท้าย แซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ยคุยเอาคุยเอา นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเฮามันไทบ้าน คลิปนี้แซ่บๆกินข้าวเช้าน้ำกันครับ เสกหนังเข้าท้อง คุยจำเบะ ครับ